จะตัวอุ้ยอีหลีอุ้ย ปลาเข้าจริงๆด้วยพี่น้องจักตัวอือหืออือหืออือหือ กี่ตัว กี่ตัว กี่ตัวยัง ปลายังพี่น้องอุ้ยอุ้ยเข้าจริงโอ้โห พอได้แก่อยู่พี่น้อง ตัวว่าแง่แล้วครับ อืม อืม นี่นะครับผมพี่น้องเป็นวิถีชีวิตหากินแบบบ้านเขา สามารถกหาอยู่หากินน้ำน้ำน้ำนองครับผมพี่น้อง เขาเจ้าก็มาสอนกุ้ง สอนกุ้งตอนเช้าครับผม ว่ากุ้งบ่เขาดอกได้แต่ลูกปลาครับผม ดูกุ้งให้หน่อย นี่ก็เป็นกุ้งนะครับ
ลูกปลาเยอะเททิ้งหมด
โอ้แต่ก็ได้นะครับผมเนาะกุ้งช้อน
เอาไปเลือกทำกิน
ครับพอได้กิน ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับผมเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับ บ่าวเบลลูกอีสานครับผมมื้อนี้ก็จะพามายามรอครับผม มือที่เฮาเฮ็ดไว้มื้อนั้นครับผมเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันจะเข้ากันไปพี่น้องรอบของเฮาที่เฮามาเฮ็ดไว้รอบหน้าแล้งครับผมเนาะปลาอยากจะเข้ายากแหน่จักหน่อยครับผมเนาะ แต่เฮาก็มีวิธีบังคับมันครับผมเฮ็ดให้เขาเข้าได้ครับผมเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมายามกันว่าเช้าเนี่ยสิมีปลาถือบ่ครับผม งัวก็ห้องมอมออยู่ลูกก็จักไปใส่บุนี่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาดูรอบของเราครับผมที่เราใส่ไว้ สิมีปลามาเข้าไปเสร็จนี่พี่น้อง รอบหน้าแรกเห็นละ <coughs> เพื่อมันหมานนะครับผมเนาะ มาดูกันสิว่าจะมีหยังเขาบ่ อืม โอ้ก้อนดับแรก ปลาเข้าไปเห็นไหมพี่น้อง รอบของเราเหมือนบวมๆนะครับผมเนาะ เหมือนทรงสมีปลาเข่าอยู่พี่น้องอืม รอบมีรอบหุ้ยอีหลีพี่น้องรอบติงติงพี่น้อง รอบติงติงครับผม รอบติงติงแม่นบ่บอกหอยคือหลายแต่นี่ จะตัวอุ้ยอีหลีอุ้ย ปลาเข้าจริงๆด้วยพี่น้องจักตัวอือหืออือหืออือหือ กี่ตัว กี่ตัว กี่ตัวสอง อู้แต่ตัวไม่ใหญ่ครับผมพอใช้ได้พี่น้อง นี่คือเขาเป็นคู่ตัว นั่นนะ บอกแล้ว อันนี้พลาดอือ ขันได้เขาอ่ะอืมอืม อืม เสร็จผมจนได้ เขาอิลิพี่น้อง เขาหอดปลานิ้นโอ้ เบิ่ง มันขาก มันคายปลาออก มันเข่าเบิ่งมันกินปลานิ้น รอยมันคายปลาออกเลยพี่น้อง อู้ ปูตัวหนึ่งหอยอีกขบวนหนึ่งเออปูสองตัว โอ้ ปูใหญ่อยู่โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงกัน มาแล้วพี่น้อง <laughs> สองตัว สองตัวนะครับ ได้ผลจริงๆด้วย อันนี้จะเข้าช้าหรือเร็วมันมาใส่ปุ๊บอาจจะเข้าปั๊บพี่น้องแต่ก็ต้องรอเนี่ย ขันมันได้เข้าเทนึงแล้วมันต้องมีมาเข้าอีกผมพี่น้องเป็นนั่นสั้น ถ้ามันเคยได้เข้าแล้วเทนึง เดี๋ยวมันก็มีมาเข้าอีก สองตัวตัวไม่ใหญ่ครับผมเนาะตัวกำลังต้ม ดีๆครับผม นี่คือออกเนี่ยแท้ โอ้พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเฉียดโลได้ครับผม ตัวนี้ ตัวงามอยู่ ประมาณใส่โลครับ เดี๋ยวเราใส่ถุงกัน ใส่โลใส่โล ตัวสวยๆ นั่น หากินยากพี่น้องยามแรง ก็ไปลองทำดูนะครับผมพี่น้อง อาจจะต้องใส่เวลาเนี่ยสองมือสามมือพุ่นละครับ จังสีเข่า ตัวนี้ตัวงาม ตัวกำลัง ปนเลย เอา แต้มที่สองพี่น้อง สองตัว แล้วก็ปลานิล ปลานิลเราไม่เอานะครับ เดี๋ยวปล่อย ก็จะเอาพวกปูกับหอยออก ปลามาสองตัวแล้ว เดี๋ยวไปดูหลังใกล้ๆกันละพี่น้อง อยู่หันละลังหนึ่งที่นี่ละลังหนึ่ง เอา สิเข่าบ่ ขันเข่ามันก็แน่บ่ยากพี่น้อง หลังตุงตุงเปียกๆละแม่นโลด ขันบ่ตุงบ่เปียกก็แสดงว่าปลาบ่ทันได้เข่า เข้าไปหลังนี้ หลังนี้บ่ตุงนะผมเนาะ คาดว่าหน้าปลาน่าจะบ่เข้าดอก เดี๋ยวยกให้เบิ่งเลยก็ได้พี่น้อง ผมว่าบ่เข้านะปลา มันจะบอกหอย นั่นนะ มันปลาเขาบอกหอยอื้อแล้วพี่น้อง อู้บอกหอยอะไรครับ โอเคครับผมเดี๋ยวดูหลังต่อไปกันเดี๋ยวไว้จากหลังดอกผมก็มาใส่ สองสามหลังพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ลุ้นกันต่อ ในปลานี่ผมเจาะหูนไว้มีปลาเขาบ่ ผมบังเจาะรูไว้ฮึมปลาอะไรดิ้นดิ้น ปลาหน่อยบ่เขา ปลาใหญ่หรอก นี่ผมเจาะหูเข้ามาผมพี่น้อง เป็นโพรงเป็นถ้ำปลาอย่าง ปลาอย่างพี่น้องอุ้ยอุ้ยของจริงโอ้โห พอได้แก่อยู่พี่น้อง ตัวว่าแง่แล้วครับ อืม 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 น่ะ ตัวว่าแง่ดอก พอได้แก่อยู่พอได้ปน อุ้ยฟองขาด เฮ้ย ฟองขาด ลอกข่อยขาด ดีนะข่อยกำทัน หลุดถึงโคกพอดีโอ้ยเดาเดาเดา เนี่ยมัดกับบ่มีเลยบัดนี้ มันขาดออกไป มันต้องเข้าคูนะ เอาพี่น้อง แต้มที่สามเขา ได้ป่นแล้วครับรุ่นนี้ได้ต้มกำลังดีเลยผมนี่ รอบข่อยขาดพี่น้อง <laughs> แต้มที่สาม ตัวงามๆครับ โอ้เกือบเงินบ่ได้ โตใส่ได้อยู่ครับผม กลับมาเฮ็ดพร้อมกันล่ะพี่น้อง มองนี่ก็ได้มาขุดลงไม้คือกันล่ะ เข่าตัวหนึ่ง แต้มที่สามพอได้แก่อยู่ ป่ายามแรงเขาพี่น้องมันหากินยากครับผม หาแล้วมันขาดหมองใดล่ะที่จังรวยออกบัดนึง มันออกตาบ่โอ้บ่แม่นนะต้องขาดครับ ออกตาบ่ได้ดอกรุ่น รอบผมรอบสิ่งรอบห้างรอบหมาน ขาดพี่น้องแล้วมันออกหูใดวุ ตรวจสอบกันโอ้นี่ หูบักใหญ่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาแนวยาก่อน มัดไว้ขาดเฉยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลังสุดท้ายกัน ว่าจะมีปลาเข่าบ่ครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูหลังสุดท้ายกัน มีปลาเข่าบ่ มาเห็ดไว้ที่นี่ตัว ปลาของเราจะเข้าไป โอ้เงียบกิ๊บพี่น้อง คือสิบ่ทันมีเข่าเลยครับผม บ่มีรอยดันๆอหย่างเลย รอบบ่บวมบ่หยังนะผมเนาะแม่นบ่ พี่น้อง เบิ่งกัน บ่นะ ถ้าปลามันเข่ามันต้องมี รอยดันๆนะ มีหยัง ยังไม่มีอะไรครับผม ปลาบ่ทันได้เข้าพี่น้อง รอบของเราก็ เบิดแล้วพี่น้อง เช้านี้ ก็ได้ปลามาทั้งหมด สามตัว ตัวบ่ ค่อยง่ายนะครับผมเนาะพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง หากินตามฤดูกาลครับผมเนาะ สามตัวสามตัวอยู่ประมาณ โลปลายพี่น้องโลโลสี่ โลห้าเลยครับผมเนาะ ว่าโตปลาก็ค่อนข้างอ้วนครับผมเนาะ สำหรับเช้านี้พี่น้องก็ยังมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องเก่าแหละครับผม ก็หัวแต่ได้แหละครับผมน้ำมันลด เพราะว่าเฮามาเฮ็ดรอบใหม่ขันเฮาบ่เฮ็ดกับบ่ได้พี่น้องเพราะรอบมันเขินผมพี่น้องก็ต้องมาขุดลง แล้วก็เฮาต้องมี เทคนิคในการบังคับให้เขาเขาครับผมเนาะโอเคครับผม สำหรับเช้านี้ก็ยังมีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับผมเนาะปลาช่อนสามตัวงามๆครับผม สำหรับมื้อนี้บริสารขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ